โอเคค่ะกับพบกันอีกแล้วในช่วง
รี
Recap ทุกคลิปนะคะเราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะทุกคนใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้เท่านั้นนะคะทุกคน
เยี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ
Yeah.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับอ่า
เย่
เมื่อกี้ที่เรารู้สึกว่าดูดูรอบเออ
อยากดูอันนั้นอีกใช่ไหม
คืออันนั้นอันนั้น stage นะ อันนั้นแค่ stage นะ
อืม
อันนั้นแค่ stage ยังยังรู้สึกแบบโอ้ขนาดนั้น
ใช่
ใช่ใช่
และ practice จะขนาดไหน
ใช่แล้วเมื่อกี้มันมี
อืม
pattern ที่แบบว่ากล้องไม่เห็นอะ
ใช
เออ
อยากดูว่า
่ใช่ใช่ใช่
ป่าป่าลุยกันเลยดีกว่าครับพี่เอิญ
let's go
WA DA DA
บัวดอดอ
แต่
โหขนาดแค่ท่านี้เออ
เดี๋ยวนี้มันล้ำเนาะแบบล้ำเป็นจักรวาล
เออ เนี่ยเนี่ยเป็นลูกโลก โอ้โห
หมุนแล้ว
เออได้
โอ้ กูเห็นใช่ไหมมันกูเห็น
สวยมาก
เฮ้ย
ใช่ไหม
นี่ไงสองพระอาทิตย์อ่ะ
กูเห็นเนี่ยคือขยับแบบเหมือนแบบนี้เสร็จแล้วก็
อ่าแล้วเขาก็มาเปลี่ยน
ใช่
แล้วเปลี่ยนเป็นสอง
คน
ใช่
สองโลก
แต่พออ่านพออ่านอีท่อนเริ่มเมื่อกี้ตอน stage debut แบบเออเพิ่งเข้าใจว่าแบบเป็นที่เขาบอกพระอาทิตย์สองดวงอะ
แล้วมามีกัน
เออ
แล้วจะมาแบบเป็นหนึ่งอะไรสักอย่างแต่อันนี้เป็น
เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งแล้วแยกออกมาเอ๊ะ
ไอ้ตรงเนี้ยยาก ยากตรงนี้แบบว่า ตอนแรกเป็นวงกลมแล้วเสี้ยวเดียวที่ออกมาเป็นแบ่งเป็นสองสองโลก
ใช
ไอ้สองส่องสองพระอาทิตย์
อืม
ลองดูใหม่อีกทีหนึ่งคือแบบว่าเฮ้ยแปลกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วสวยมาก
ไม่ครูที่ที่ผมเห็นที่ผมว้าวเมื่อกี้คือ คนเนี้ยเขาจะเข้ามาข้างในใช่ไหมแล้วคน
เออ
อ่า
เนี้ยเขาออกไปแทนอ่ะเขา
สวน
ใช่แล้ว
ออกไปแทนได้แบบ
กัน
แล้วออกมาแล้ว
เป๊ะ
smooth อ่ะ
เป๊ะเออ
อ๋
แล้วแบบมันไปต่อ
ใช่คือ
อ
เหมือนสไลด์ทีเดียวแล้วถึง
ได้อ่ะ เออ
ฮะ
อืมคุณดูนะคุณดูนะ
เออ
เนี่ย
เออ
เนี่ย
แล้ว โอ้
อุ้ยแล้วเขาขึ้นเป็น beat ด้วยปะ
ตึงตึง โอ้ โอ้โห
เขาขึ้นเป็น beat ด้วยใช่ปะ
บุ้งบุ้ง
ตึกตึกตึกแล้วก็
ใช่ใช่
อืมใช่
ตึก
ไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ตึกตึก
ข้างๆก็ขึ้นเป็น beat เพิ่งเห็นตอนแรกเห็นแค่ข้างหน้า
อู้แล้วดู pattern oh my gosh
จริง
เห็นไหม
คุณภาพสุด
เห็นไหมมีความมีความจะเป็นแพ pattern เขาเรียกว่าตายตัวที่แบบว่าเออ
feel เหมือนเราอะคิดอะไรไม่ออกก็มีความ
อืม
อืม
เออ มันจะทำให้แบบทำอย่างอื่นได้มากขึ้น
แต่เขาทำแบบสวยไง
ใช่
อ่ะไปต่อครับ โอ้โห
อันเนี้ยติ่งเวอร์
โอ้โห โอ้โหโคตรฟาดเลย
โอ้โหคนละเรื่องกับเมื่อกี้เออ
โอ้ โห
อันนี้ลายแบบอันนี้
เดี๋ยว
จริง
แน่นมาก
เขาเรียกว่าอะไรเอ็กโคหรืออะไรอะที่มันจะแบบร้องตามหลังมา
อ่า
นานาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เล่นแล้วแบบพอมีงัวเขาก็งัวอะไรเงี้ยคือ
น่าน่าน่า อืม อ่าอ่า
อ๋
ชอบตรงเนี้ย
เหมือนคอรัสปะ
อ
feel คอรัสอะเหรอ
เออทำไมไม่รู้เรียกว่าอะไรอะชอบมากเลย
อ๋อ
คือมีตลอดตั้งแต่แรกจนจบเลยว่ะ
แต่ตอนเนี้ย สับมาก
เมื่อกี้เขาได้แว็กปะ
five four three two one
five four three two one
เขาได้แว็กปะเมื่อกี้
อืมใช่แวะแวะแบบนิดนึงเหมือนม้วนเฉยๆว่าม้วนม้วนเมื่อกี้ที่ยกขาก็แบบพลาดได้เลยนะเกือบฟาดหน้ามันเป็น
เออ
เอ้ย
เหมือนแบบเขาถอยหลังลงไปแล้วนี่ขาขึ้นมาพอดีอ่ะแล้วก็จับแล้วก็สไลด์ออกมาอีก
นิดเดียวอ่ะเออ
คือต้องเชื่อใจอ่ะ
แต่แต่เขาเขาไม่ได้แบบว่าเอนตัวเยอะนะ
อืม
เขาเอนตัวแค่นิดเดียวแต่ยกขาสูงอ่ะ
เขาแค่ถอยหลังลงไปอ่ะใช่ไหม
นิดเดียวเองอ่ะ
ใช่ใช่
ได้รอไหมเพื่อน
ไป ไปต่อ
เดี๋ยวกูเป็นคนยกเอง อู้
แล้ว dynamic ดีด้วยนะ
โอ้
โอ้
ซ่อนเนียนมาก
โอ้โห
โอ้
ไม่ชอบอะยังไงนะ
โอ้โห
ไม่เหมือนจริงๆนะ
แอน
ไม่เหมือน
อืม
ไม่เหมือนเมื่อกี้อะเหรอ
ใช่ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เมื่อกี้มัน
ใช
รายละเอียด detail
มีท่อ่น
่
เยอะกว่า
ท่อนซูมไง
ใช่
เออ
อันนี้แบบเนี่ยถึงบอกชอบดู
เออ
dance practice มาก
แล้วนี่มันแน่นกว่าแน่น
เออ
แน่น
แน่นมาก ป่ะ
อุ้ยไส้ไหลอะจริง
ใช่
โอ้
โอ้ ลายเป๊ะมาก
เฮ้ย
เย้
วู้
จ้าจ้าจ้า
Oh my god
ปังมาก
โอ
ติด้ หูอยู่นะว่า
ใช่
timing ลาย
โอ
เออ
ใช่
้
ชอบความเนี่ยหนูติดท่าดีมากอีแฮจ้าจือแล้วเขาเอ็นแบบเขาลีนหลังอะแล้วเขาก็โลอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็โล อก
ใช่
สุดมาก
isolation คือต้องดีจริง
ชอบ
สวยสวยสวย
จริง
ท่าเต้น
สวยทั้งหมดเลย
เป็นท่าเต้นเหรอครับ
อ๋อ
อ่าคิมิโนโตะ
คิมิโนโตะ
คุณส่งมาขนาดนี้
อ่ะมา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 
นี่
โอ้โหรายละเอียด detail วู้
แน่นมาก ทำเหมือนกันเวอร์
เดี๋ยว เขาเต้นกันแบบว่าใช้กล้ามเนี่ยบุบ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 เร็วนะ
วัตดา
เร็วนะ
ยากนะท่า
fast
โอ้โห
เนี้ยใช่มันแบบ
slow เร็วแล้วช้าเร็วแล้วช้า
แล้วเขาทำ เหมือนกันอ่ะพร้อมกันอ่ะแบบ
เออ
เออ
เข้าใจในอันเดียวกัน
แล้วบีดมบุบบุบเบสอะบุบบุบแล้วเดินแบบ
อืม
อู้ใช่
บุบบุบบุบโอ้โห
ใช่
ออกแนวแบบชอบแบบเหมือนดิสโก้อะแบบ
ใช่เขาทำชัดมาก
เออ
ตืดตืด
แล้วแบบมีความอันนี้ตลอดเวลา ตุงตุง
อืม
สะใจสนุกอะเต้นเพลงเนี้ย
ตุงตุง จริงเหนื่อย
เอออ่ะต่อครับ
เหนื่อยมาก
เย่
โอ้โห
โอ้
เห็นปะ
เออผิดนิดนึง
เห็นคอรัสปะ
ใช่ป่ะ
ไม่ได้ผิด
ไม่ไม่
เอาไม่
ไม่ได้
ผิดเขา
ผิดเหรอ
เขาเป็น
เก็บ
เขาคอรัส
ไม่ได้ผิดเหรอ เป็นคอรัส
เขาเป็นคนเฮ่เป็น
ใช่
ใช่
คน
โอ้
ใช่
คอรัสอ่ะ
โห
คือจะมีตลอดคือต้องดูเอาเอาใหม่ไหม
มันจะมีคอรัสค่อนข้างจะ
ตลอดเกือบ
ตลอดที่
ใช่
แล้วเขาก็
มีคน
คือ
เล่นตลอดเวลาแบบ
คือมันจะร้องว่าเฮ่แล้วเขาจะเป็นคนเก็บเฮ่อะแบบเฮ่
แบบเฮ่แล้วคนอื่นก็คือเต้นอะไรเงี้ย
เหรอ
คนอื่นก็จะเฮ่ไปอย่างเงี้ย
แล้วพอมีเย่เย่ก็แบบเก็บเย่เย่อะไรเงี้ยครูคือต้องคอย
อ่านี่
โอ้
เอ้ยเจ๋งอ่ะ
การรอด
เออ
โอ้โห
เนี่ย
โอ้
เนี่ย let's go
โอ้โห
โอ้โห
นี่ตัวแสบ
แต่
อ่ารายละเอียดความเหมือน
เนาะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
ใช่
เปอร์เซ็นต์คือลายเหมือนแบบหูบ้ามาก
ก๊อปปี้อะ
เหมือนกันมากอ่ะ
เหมือนเครื่องถ่ายเอกสารอะ
เออ
จริง
เออ
แล้วแรงเท่ากันด้วยนะแบบว่ากล้ามเนื้อเดียวกันมาก
เออ
โอ้โหรายละเอียด แล้วชอบผู้หญิงสองคนที่เดินสวนเข้ามาเหมือนฝาแฝดกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ เออ อ่ะ
เนี่ย
โอ้
อันเนี้ย
นี่คนนี้แสบมากครู
เต้นดี
จี๊ด
โอ้
มาก
มากอะ
โหย
อ๋อ
เนี่ย
อุ้ยถอย
โอ
โอ้โห
หลัง
้
โอ้โห
โอ้โห เสย
โอ้
โอ้
ผมยังไงให้ดูดิทำสิ
โอ้โห
ไหน เสยเสยไงนะ
เสยผมไงให้ดูดีเหมือนเขา
ประเด็นคือเขาขึ้นสูงลงสูงมาก
และผมสักเส้นไม่ไม่เกาะหน้าเยี่ยม
เออใช่ไหม
โอ้โห
เออแล้วผมอย่าง
ผมมีน้ำหนัก
สุดอ่ะ
ยาวอะ
เราอย่าทำเลยผมยุ่งไหม
โอ้
แต่ชอบตอนที่เขาเดิน
แน่ไหวพริบดี
<laughs> ไหวไม่ดีรีบออกดีรีบหนีออก
เดินแตะแตะ
เออ
แตะแตะข้างถอยหลังเข้ามา แล้วก็ยืด
อืม
อูแล้วตัวเขาแบบอย่างอ่อนอะ
จริง
โอ้โห
โอ้อ่ะมาต่อครับ
ชอบอันนี้มาก
โอ้โห ใหญ่ pattern โอ้โห
วู้
โอ
อุ้ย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 
้โอ้
ภาพสวยอ่ะอยากดูอี
โอ้โห
dynamic อย่างดีอะ
กรอบได้ไหม ภาพที่เขาออกไปอ่ะ
ออกมา
โอ้
เนี่ย
โหไอ้
แล้ว
โคตร
โอ้โห
พุ่งเข้ามา
คม
โอ้โห โอ้
โอ
โอ้
้
สวยมาก โอ้ยสวยอ่ะ
เขาเอาผมเป็นพ็อปด้วยปะเนี่ย
ต้องเก็บเก็บละเก็บลายยันเส้นผม
เออ
บางอ่ะ
เหนื่อยอ่ะ
แต่ชอบอันนี้
เพิ่งเดบิวต์แต่ว่าเต้นโคตรโหดอ่ะ
แล้วเพลงอย่างนี้เลยนะเว้ยเห็นปะ
อืม
ใช่
แล้วเล่นภาพสวยมาก
แล้วก็ลง
ใช่
เราขึ้นฝืบลงฝืบอะครูขึ้นจากบนลงล่างอะ
ไอเดียโคตรดีอ่ะ โอ้โหบ้าไปแล้วแล้วอยู่ใกล้ๆนี่กระโดดกระก้าวเดียวฟุ๊บ
ถึง
โอ้โห
เออ
กระพริบตาอีกทีเอ้าไปแล้ว
แล้วตัวก็แบบ
โอ้โห ไป
ตัวตะมุตะมิ
<laughs> แต่เป็นวงตัวเล็ก
เออ
เล็กเหรอไม่เล็กนะ
ตาเล็กตาเล็ก
นี่สูง
มีคนสูงอยู่
เออ เล็กแต่แบบว่าเล็กพริกขี้หนูจริงอ่ะ
ใช่ดีมาก
โอ้โหแบบ
โอ้ย
โอ้
โอ้เปลี่ยน pattern
สับตีนแตก
คือ
แบบ
เดิน
ครูเมื่อกี้แทบวิ่ง
มองไม่ทัน
ฮะ
เห็นว่าซอยยิกเลยอะ
อีท่าเนี้ยเหรอ
ไม่ไม่ครูครูมองครูมองตัวเล็กอยู่เพราะว่าเขา
เออตัวเล็ก
เขาเขาไม่ได้มีอุปสรรคเกี่ยวเรื่องคำว่าความสูงต่ำ
อืมอืมอืม
แต่เขาเต้นได้เที่ยว เทียบเท่าเออเทียบเท่าแล้วคือไม่มีอะไรแตกต่างมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่แบบสะดุด
เยี่ย
แต่มันดู move ไหลเมื่อกี้พยายามจับตาดูเขาแบบว่าโอ้โหเขาเปรี้ยวจี๊ดมากจริง
แต่เมื่อกี้ pattern เอาเรื่องครู
ใช่เป็น
โอ้โหเหรออ่ะไป
คนที่
move pattern แบบ
ไหนไหนไหนเอาใหม่ใหม่
นี่เหรออยู่ตรงกลางแต่ชอบท่าเนี้ย
ดูดิ
โอ้
รัวมาก
โอ้ เฮ้ย
อุ้ยเปลี่ยน pattern
โอ้ โอ้โหเปลี่ยนอย่างนี้
โอ้โหเขา pattern แบบ
อุ้ยแต่
เขาเขาเขาเลือกเปลี่ยนได้แบบได้ดีมากอะเป็นแค่คนหน้าคนหลังแค่นั้นนะ
เออ โอ
ดูลายดีอย่างเป๊ะ
้
แล้วภาพดูเปลี่ยนไปเลยเนาะพอเปลี่ยน pattern มา
อืม
สุดยอดสุ ดสุด
dead air เลย
ไม่คือนิ่งเออ
เงียบ
อ่ะปาต่อครับ
อย่าเอออย่าเวอร์
ดูบน
<laughs>
ดูบน stage กับมาดูอันนี้แม่งคนละเรื่องเลยอะ
โอ้โห
เออ
เออจริงๆนะ
วู้
เย
อุ้
้
โอ้
โอ้โห
ยเออโอ้ ทำไมเพิ่งเห็น
เฮ้ยทุกคน
เออแบบค่อย
เขาไล่ออกมา
ทุกคนโอ้
ออกค่อยออกค่อยออกอ่ะ
ใช่ไหม
พร้อมกันเลยเอาใหม่ได้ไหม
มัน
แล้วชอบตรงที่
เหมือนกระเด็นออกมา
คือจังหวะนี้ยังนะตึกตึกแล้วคือก้มเท่ากันแล้วรายละเอียดที่แบบตึกตึกพร้อมกันหมดอ่ะ
อืมอืมอืมแบบ มันแท็กเข้า
ใช่
โอ้โหอ่ะต่อครับอ่ะดูดู
แล้วเขา ซ่อนเนียนอยู่แล้วเนี่ย เอย เ
เย
เออ
ย้
จะชอบชอบความเก็บเสียง
โอ้โห
เนาะ
อืม
ทำให้เราได้ยินไปด้วยมันมีคอรัสอะแบบ
ใช่
เออเฮ้ยแต่น่ารักดีนะเขาเขาใส่ใจ่ทุกรายละเอียดดี
ใช เย่เย่
ใช่ใช่
เออปะ มันเลยมีอะไรที่แปลกๆโอ้
อุ้ย
โอ
ปี
อุ้ย
้
นด้วย
โอ้โห
นี่ไง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยว เขาเขาไม่หยุดนะเขาไม่หยุด
หนูรู้แล้วเหมือนเขาทำอันนี้ป่ะอันนี้แล้วก็ตรงกลาง
ลีลีเข้าสารเออ
ไม่เขาต้องอยู่ตรงกลางอ่ะ
ก็เหมือนเหมือนเดินเดินเดินนี่จากนี้จุดนี้แล้วจุดนี้
ใช่แล้วเหมือนเป็นข้างหน้าตรงกลางข้างหลัง
เออแล้วก็เออประมาณเนี้ย
แล้วก็
ห้าเอาใหม่ห้าหกแปดหนึ่งสองอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยสนุกเแต่เขา
สนุก กลางอะไรอีกนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
ตกแบบ
โอเคโอเค
เดี๋ยวดูดู
วันนี้เล่นอะไรกันได้วะ
อ่าดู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 ย้อนย้อนดู
เอาใหม่เอาใหม่
อ่าจับตอนแต่ชอบภาพภาพเนี่ยสามเก้าคนแล้วแบบพอดีแบบเออ
โหแต่ออกมาแบบ จับแล้วลงใช่ไหม
ลิลีข้าวสารซอนานข้าวเปลือก
อ๋อเออว่ะ
เฮ้ย
คืออยู่ในวงวะ
ใช่เหมือนเขาหันหลังมาจับแล้วก็ลงแบบเปิดมาทีละคนน่ะ
อ่า อ่า เออเลิศอ่ะ
ไม่รู้จักดิลีลีข้าวสารรู้จักปะเนี่ย
โอ้ถัง
รู้จักครับแต่เขาไม่เล่นกันแล้ว
ลิลลี่เข้าสามเขาต้องเดินออกสอดคนนี้
ใช่ครับ
ไม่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 เขาก็ลีลีมาแล้วมาอยู่ตรงกลางจะไงจับไง
เขาโผล่ขึ้นมา เออก็ได้ค่ะ
ผมก็ดูเถอะ
เอาปะ
เนี่ยนี้โยโย่
โอ้โห
เนี่ยแล้วแบบ
โอ้
เนี่ย
เออ
เอ๊ะข้างบนก็ตกตก
โคตรแบบ
นี่ครูเห็นไหม
โอ้ย
ไม่เห็นทำไม
มันจะเป็นแบบภาพแบบดื้อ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 แบ่งอ่ะ
อ่า
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใจดูใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมลายเป๊ะจังอ่ะ
ทำไมรู้สึกเหมือนเหมือนโลโก้วงเขาเลยอะที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่เหมือนเคย
ไหน
อ่า
เห็นน่ะที่เขาทำเหมือนเป็นโลโก้
อ๋อ
เฮ้ยแต่ดูอันนี้กูก่อน <laughs> อ้าวเหรอ
เลยเนาะ นั่นแหละที่มึงที่มึงพูดไง ที่เป็นโลโก้
โอ้นี้ยาก
เนี่ยครู
เนี่ย
เออ
ปะอุ้ย
อ่า
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นสองฝั่งอ่ะ
ป้าเอ้ย
ลูกลูกพระอาทิตย์เหรอ
อะไรบ้างนะ
ไม่
มี
ฮึบ
ครับโบ
ฝั่งนี้แล้วก็มาทำฝั่งนี้อีกทีอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
อ่าอ่าใช่เหมือนเป็นต่อเออ
ตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้ออ่ะ
โอ้หรือว่าใช่หรือเปล่าอ่ะคุณคุณว่าโลโก้เป็นอย่างนี้เลยอะ
ถ้าใครรู้คอมเมนต์นะคะ
เป็นกลมๆอะไรสักอย่าง
อย่า
แต่มันคือต้องมีความหมายอะไรสักอย่างเนี่ยเด็ก
ใช่แต่โหดมาก
เนาะวิเท่อะ
อืมแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอย่างนี้เหรอ
อุ้ย
ใช่ปะ
เก็บ
ไม่รู้อะเอาใหม่
ไป
เนี่ยเท่อะ
อ่าอย่างนี้
โอ้โหโอ้โห
คือไม่เหนื่อยอะดูแรงเขาดิ
โอ้
โอ้ my god
สับมาก
เอาอยากดูอีกอยากดูอีกอยากดูอีกอยากดูรัวๆเลยอะ
เอาใหม่เอาใหม่ดู
สะใจว่ะ
ตั้งแต่อันนี้และอีอียกขาขึ้นมาจริงๆทำยาก
หนึ่งห้า
เขาไม่เหนื่อยเลยเหรอ
นะแบบให้มันเท่ากันอะให้มันขึ้นสูงอะ
โอ้
เอาใหม่ยาวเลยใช่ไหมคะ
โอ้เล่นสามคนเล่นแปลกมากว่ะ
อุ้ยเขาเล่นนิ้วเหรอ
มีมือ ใช่ใช่
โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้กระจาย pattern แบบ
โอ้ชินจัง
โอ้ my god
โอ้
ใช่
อัตโตเค
ทำได้ไง
เว้
หวี
นานี่
น่ะเอาผิดภาษาแล้วปะเนี่ย
เอาละ
หนานี้มันญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอหนา
เอาเหรอ
ไป
นี้
เอาละเอาละเอาละ
ไกลแล้ว
อ๋อมีคนญี่ปุ่นด้วยไงมีคนญี่ปุ่น
กูผิดประเทศ เออมีคนญี่ปุ่นด้วย
ภาษาจีนอ่ะ
นี่หาว
ฮะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้แบบสับรัวมากเลยอ่
โอ
ดาดาเจเจดา
ะ
้แล้วภาพคือแบบ combo combo
ดา อี
แต่จริงมันเหมือนไม่ใช่ท่าที่ซับซ้อนเนาะมันแค่แบบสับมือ
คือเราคู่เลย
เออเออ
แต่ภาพมันทำให้ดูแบบ
ภาพรวมมันแบบว้าวอะ
ภาพรวมมันดูแบบฟุกๆมาก
เออ
แล้วแบบเกาะกลุ่มมันอยู่กระจายมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วลงพื้นอ่ะ
แล้วด้วยความกล้ามเนื้อเขาอะ สะใจว่ะ
สักทีได้ไหมคะได้แหละไม่มีใครว่าหรอก
เออ ไป
โอ้
โอ้
โห
ผมโคตรมีประโยชน์อะ
โอ้
จริง
ไอ้ที่ผมเลย
เออ
ไม่คือ
อะไรนะ
คือเดาเดาไม่ถูกเลยอะ
ใช้ครีมนวดผมอะไรคะ อุ้ยเออแต่ว่าไปปล่อยผมทุกคนเลยเนาะ
แต่เนี้ยเดาไม่ถูกเลยนะว่าใครจะออกมาต่อคือโอ้เอาเถอะเดาไม่ออก
เออ
สุดมาก
ยากมาก เดา pattern ไม่ออกด้วย
แล้วมีคนที่ยืนอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยแล้วกระโดดลงมาแล้วก็นั่งลงเลยแบบกระโดดลงมาฟึบอย่างเงี้ย
ไป
สุด
สุด
เออ
จริง
ปัง
วู้
โอ้โห
นี่ท่าน่ารักมาก
โอ้
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
อ๋อที่เขาเอ๊ะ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 
โอ้โห
อุ้ยหลากหลายไปหมดเลยอะดูดูไม่
โอ้ยก็งงมาก
โอ้โห
ออกเลยแบบเยอะอะ
เหมือนพอมาเป็น diagonal เสร็จปุ๊บมีคนหันหลังเหรอ
ลูกเล่นเยอะมาก
เออ
มีคนไปข้างหลังแล้วก็มีคนวิ่งมาแล้วก็มาอยู่ตรงกลาง
แล้วก็มูฟ อ่ะ
อืม
เหรอเห็นแค่นี้แหละ
ภาพแปลกภาพแปลกดี
ดูไม่ทันเหมือนกัน
ดูไม่ทันเลยสุดยอดอะต้องสโลว์แล้วป่ะ
เยอะ ไปเถอะ
ไป
อ่ะไป โอ้โห โอ้ยอันนี้เดี๋ยวอันนี้ยากอันนี้เดี๋ยวไอ้เหี้ย diagonal เสร็จแล้วว่าเป็นภาพอย่างนี้ได้ไงวะ
อ๋อเหมือนตัดตัดมาแล้วก็
งง
ตัด
มาคู่กัน
เออแล้วแต่ว่าพอตัดมามันไม่เป็น diagonal สองอันไงแต่มันตัดเป็น
อ่าแต่มันเป็นอีกภาพหนึ่ง
pattern หนึ่งไง เออก็เลยงงว่าเอ้ยทำได้ไงกับ step ขอดูอีกอีกนิดนึง บ้าไปแล้ววงนี้ย้อนหลังกันเยอะมากเลย
นี่
เนี่ยฮึบฮึบแล้วก็
โอ้
อ๋อแล้วเป็นภาพแบบ
แค่นี้เดียวแล้วเปลี่ยนเออ เออ โอ้
เออ
โอ้เหนื่อยครับ
จริง
ไม่ได้เหนื่อยนี้มาแบบนี้มาเกือบเดือนแล้วเนาะ คือชอบที่แบบว่า สวยโหด
น่ารัก
น่ารัก
อืม
เต้นโคตรเก่ง
เก่ง
ใช่
คือไอ้เหี้ย
ดี
เต้นรายละเอียด detail คือแบบว่า
สับมาก
เต้น detail ได้แบบเหมือน
เต้นสับมาก
เท่ากันทุกคน
โอ้โห เออ
จริง
แล้วชอบคนตัวเล็กอ่ะโคตรจี๊ดจริงๆอ่ะ
ๆอืมใช่
อืม
โหคือแบบ
ตัวเล็กคนไหน
ตัวเล็กหลา
ฮะ
<laughs> มีหลายคน
ยคน
ไม่คนตัวเล็ก
ตัวเล็กสุด
แต่แต่
สุดของญี่ปุ่นอ่ะที่เราอ่ะ
นั่นแหละ อ๋อญี่ปุ่นคนนั้นน่ะเหรอ
อ๋อตัวเสียบ
บอกได้เลยว่า
จำชื่อไม่ได้ชื่อ
ฮิคารุ
เขาเขาต้องเขาต้องทำงานหนักมากนะเขาต้องซ้อมหนัก
เออฮิคารุ
อืม
มากกว่าที่จะได้เท่าเนี่ยเพราะว่าการที่จะ
เขาแบบ
present ตัวเองให้ได้เดบิวต์หรือว่าให้ติด audition อ่ะ
อืม
มันไม่ใช่แค่แค่ความสามารถเดียวเขาต้องแบบโหมีอะไรมากกว่านั้นอ่ะ
เหมาะกับคำว่าเด็กพริกขี้หนูมากเลยอะ
อืม
ดูแบบแสบซ่า
จี๊ดอะชอบ
โอ้โหแต่สุดจริงๆโอ้โห
จริงค่ะ
เออ
ว่าคือเขาเป็นวงหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่วงที่เพิ่งเดบิวต์อะฮะ
อืม
อืม
ด้วย
เอ้ยหลายคนมีประสบการณ์
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่ว่า
จริงเหรอ
ใช่
มีคนที่เคยเดย์มาแล้ว
แล้วก็มีคนเคยแบบเป็นเด็ก train เจ วาย พี อย่างนี้
ใช่แบบเดย์ในจีนก็มีเดย์ในญี่ปุ่น
อืม
อืม
เดย์ญี่ปุ่น
อ่ะโนพูดต่อเลย
โยนอย่างนี้เลย
ไปต่อไม่ถูกเลย
โยนกันอย่างนี้เลยครับโยนกันอย่างนี้เลยโยนกันอย่างนี้เลย
นั่นแหละครับรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่วง ไม่ใช่วงที่ เหมือนไม่ใช่วงที่เพิ่งเดบิวต์ด้วยการที่
เออ
อืม
แบบว่ามันหลายคนมีประสบการณ์
อืม
เยอะแล้วมันทำให้เห็นชัดมากๆด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งผมชอบเลยคือ
อืม
คลิปแรก ที่นั่งดูบน stage กับคลิปนี้ ถามว่าผมพูดตรงๆตอนแรกผมก็นั่งดูคงน่าจะแบบไม่ได้มีอะไรมากนะคงน่ารักปกติแล้ว
อืม
ใช่ใช่
แต่พอดูแบบ
โอ้
โหมันอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
จริง
อืม
แต่เนี่ยมัน
ผมว่า
ใช่
คือแบบอีกเรื่องเลยอะเวลากล้องซูมกับเวลา
ใช่ใช่ครับ
เออ
เห็นเต็มๆอะอยากให้ทุกคน
อืม
มันคนละเรื่องอ่ะ
ได้ดูแดนแพททิสมาก
ใช่ใช่
เออแต่ไม่ใช่ไม่ดีนะดีดีมาก
ใช่ใช่ใช่ครับ
stage แล้วว่าดีแล้วเออแต่นี่
มันคนละแบบอะ
อันนั้น
ใช่
คือแบบ
เหมือนแบบขายขายแบบสวยมากกว่าแต่
ใช่ใช่
ใคร
อีกคนนึง
ความ
สวย
ขายแบบ
น่ารัก
ใช่
perform แบบอืม
อืม
perform จ๋า
โอ้โหนี่คืออ่าแพทริสอะก็คือเขาจะขายความสามารถให้ดูเลยว่าเขาทำได้ขนาดไหน
คุณ
อืม
ใช่ไหมโน่
ภาพจริง
ใช่
ใช่
สุด
ใช่ครับ
สุดยอดอ่ะ
ผมชอบผมชอบความที่เขาแบบ มีคอนเซปต์เกริ่นอัดในตอน stage นะมีคอนเซปต์เกริ่นนำ
อืม
อืม
มาแล้วพอดูแบบว่าพอดูเขาเล่นภาพมันทำให้เรารู้ว่าโอเคเขาพยายามจะสื่อแบบนี้ใช่แล้วเขา
ต้องการจะสื่อ
เออ
ก็แทรกคอนเซปต์ที่เขาจะสื่อแบบมาในตลอดทั้งโชว์อะให้เราดูโอเคมันยังคงคอนเซปต์อยู่นะไม่ใช่ว่าแบบมาแค่ตอนแรกแล้วตอนหลังหายอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
อืม
ใช่อันอันนี้คือบน stage แล้วพอมาดูอ่าที่เป็น practice เขาแบบว่าเน้นแบบว่าโชว์ skill การเต้นมากกว่า
โอ้โหระเบิด
ผมว่า
อืม
ระเบิดเลยเนาะ
ใช่
ใช่
และในแต่ละภาพคือมันแบบว่ามันแน่นไปหมดอะ
อืมใช่
ใช่เขาไม่ได้เล่นมุมกล้องแล้วพอพอแบบไม่ได้เล่นมุมกล้องมันเห็นทุกอย่างชัดอะ
เออ เมื่อกี้ long take ป่ะเนี่ยมีตัดต่อป่ะ
ลองนะลอง
เออไม่รู้อะ
อ่าใช่น่าจะลอง
ไม่เห็นตัดต่อเลยนะ
ลอง
แต่ส่วนใหญ่ dance practice ก็อาจน่าจะลอง
ไม่ไม่มี
ลอง
ไหมถ้า dance practice แบบที่เป็นตั้งกล้องอะ
หูย แล้ว complete แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเมื่อกี้
ใช่
โอ้ยผิดก็ใหม่อ่ะ
อืม
แต่ชอบ
ใช่
อืม
ชอบความแน่นเขามากเลยอะเขาแบบสับมาก
เขาเต้นสับแบบว่าบีบแบบบุ้งบุ้งบุ้ง
ตั้งแต่แรกจนจบอะแบบมีความแบบ
อืม
เหนื่อยนะครับ โคตรเหนื่อยไม่ใช่แบบโอ้โห
ใช่
นั่นเลย
เหนื่อยแล้วเหวี่ยงหัวอย่างนั้นคือ
สามนาทีปะ
สามนาทีใช่
สุดต้องสุดเท่านั้นเลยนะ
อ๋อสามที่เหมือนแข่ง คือนรกชัด
จริง
ยิ่งกว่าแข่งอีกอะ
อืม
จริงจริง
ๆเออ
เราแข่งกันหนึ่งนาทีครึ่งอย่างนี้
เออ
ใช่
นี่ยอดเท่าไหร่เนี่ย
คนติดตามเหรอ
ยอด อ๋อ ยอดคนดู
โหคนติดตามเป็นล้าน
โอ้สี่ล้าน
แต่ประเด็นคือเมื่อกี้ที่ครูพูดแค่ trainee แบบฝึกแล้วเดเดก็ยังไม่จบนะ
ฮะ
เดเดก็ต้องพัฒนาอีกเรื่อยๆไม่งั้น
อืม
ฮะ
ก็ drop
จริงเหรอไม่ใช่
อืมใช่
feel เหมือน
แบบว่าพอเดบิวต์เสร็จแล้วก็จบแค่นั้น ไม่ใช่
ไม่
โอ้โห
ไม่งั้นวงมันก็จะอยู่แค่นั้นดิครูว่าเขาเดมาแล้วเขาอาจจะไม่ดังก็ได้อย่างเงี้ยต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่ดีอะสรุปก็คือไม่รู้มันจะสิ้นสุดตรงไหน
อ๋อ โอ้
ก็ต้องทำผลงานออก
แต่ก็
feel เหมือนเวลา
จนกว่า
มาเรื่อย
เราซ้อมเต้นอะ
จนกว่าจะหมด
เออ
เราก็ต้องซ้อมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
สัญญา
เออ ก็เหมือนศิลปินที่เขาจะทำมา เขาก็ต้องแบบว่า โห อย่างที่เอิญบอก มันไม่มีคำว่าจบ มันต้องพัฒนา เราถึงเห็นเห็นภาพของศิลปินไงว่า ทำไมเขาถึงโคตรเก่งขึ้นเพราะเขาพัฒนาตลอดไม่มีคำว่าหยุด
อืมใช่
สุดยอดจริงๆ ตบมือให้เลยครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ อ่ะพี่เอิญครับ
ค่ะทุกคนเรามีเพจ Facebook Twitter แล้วก็ TikTok นะคะ ชื่อว่า KRU BOSS Channel ค่ะ แล้วก็ใน
Yeah
Twitter เนี่ยเรามีสองแฮชแท็กก็คือ
นักเต้น reaction
และ
KRU BOSS Channel ค่ะ
เย
ใช่ค่ะ
้
ใครอยากทวิตอะไรถึงพวกเรานะคะ สามารถทวิตแล้วก็ติดแฮชแท็กมาให้พวกเราได้ไปตามอ่านกันได้เลยนะคะ
เย้ที่อ่าตอนนี้โรงเรียนเราก็เปิดสอนตามปกติแล้วนะครับ แล้วเราเราก็มีสอนออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็สามารถติดต่อได้ในโปสเตอร์นี้เลยครับปิ๊งอ่าเหี้ยก็ใครใกล้อยู่ที่ไหนสถาบันของเราก็
ต่อได้ มาเรียน
ใกล้ไหนก็ไปเรียนได้นะครับ พัทยาระยองก็ไปเรียนได้เลยติดตามติดตามผลงานเราก็สามารถโทรติดต่อที่เบอร์ที่อ่าโปสเตอร์นั้นได้เนาะ
เย่
Yep.
ใครสนใจ หรือจะติดต่อดูใน Facebook อ่ะโรงเรียนสอนเต้นอะไรอ่ะบอสแดนสตูดิโอเออว่ามีกี่ที่อะไรตรงนั้นได้หมดเลยนะครับ แล้วเจอกันนะ อย่าลืมมาเรียนกันเยอะๆด้วยนะครับผม ที่สำคัญ อย่าลืมกด
กด
กดไล
ไลค์กด
ไลค์กด
ค์กดแชร์
แชร์กด
แชร์กด
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง
กระดิ่ง
และกด subscribe ที่ช่อง
ครูบอส Channel แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย